ครับขณะนี้ผมอยู่บริเวณ ที่ กล้วยไม้นะครับกำลังเบ่งบานเป็นอุโมงค์กล้วยไม้นะครับเรียกว่า สองข้างทางนะครับที่เดินไปเนี่ย เรียกว่ามีแต่กล้วยไม้ช้างกำลังเบ่งบานสะพรั่งอยู่นะครับ
วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับมาทำความรู้จักกับช้างชนิดต่างๆกันว่าแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรนะครับตามคำเรียกร้องเลยนะครับท้ายคลิปครับมีของดีให้ชมเป็นช้างที่หาดูหาชมได้ยากมากช้างตัวใหม่ๆที่นักผสมพันธุ์คนไทยผสมพันธุ์มา อย่าพลาดครับท้ายคลิป
ครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้ มิสเตอร์ชลมาตามคำเรียกร้องอีกเช่นเคยนะครับ มีแฟนๆหลายท่าน ส่งข้อความสอบถามมานะครับว่า ช้างเนี่ยครับสนใจช่วงนี้กล้วยไม้ช้างกำลังเบ่งบาน เห็นคลิปของมิสเตอร์ชลแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจนะครับไม้ตระกูลช้างเนี่ยครับ มันมีช้างอะไรกันบ้างแล้วดูอย่างไร อันนี้ต้องเข้าใจนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลที่เป็นคนมีความรู้อยู่แล้วอันนั้นต้องเข้าใจนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ในการเข้ามาในวงการกล้วยไม้เนี่ย พอบอกช้างกระเอ๊ะมันเป็นอย่างไรช้างกระนะ นึกไม่ออกนะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ มิสเตอร์ชลครับ ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ มาดูช้างกันว่ามันมีช้างอะไรกันบ้างแล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะพาชม ช้างตัวใหม่ๆที่ เป็นของแปลกนะครับแล้วก็เรียกว่าบางสวนเนี่ยเก็บ ไว้เป็นความลับนะครับแล้วก็เปิดตัวออกมาทีนี่เป็นที่ฮือฮานะครับ ยกตัวอย่างเช่นช้างเหลืองนะครับซึ่งจริงๆแล้วถามว่าปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีแพร่หลายให้เห็นแล้วนะครับหลายต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ช้างมีช้างอะไรกันบ้าง ข้างๆผมนะครับขอเริ่มจาก ช้างที่เป็นเบสิกพื้นฐานตัวแรกๆขอก่อนนะครับโดยธรรมชาติของกล้วยไม้ช้างนี่ครับเรา พบได้ทั่วไปใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นกล้วยไม้ประจำถิ่นบ้านเราว่างั้นเถอะกล้วยไม้ตระกูลช้างเนี่ยถามว่าแท้ที่จริงแล้วตัวแรกที่มีอยู่แค่หลายเลยก็คือช้างกระครับ กระก็มีหลายแบบเดี๋ยวไปดูกันครับมีกระอะไรกันบ้างนะครับเอาละครับ ตัวนี้มิสเตอร์ชลหยิบตัวนี้ตัวแรกมาดูเลยนะครับนี่ ต้น ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับนี่ดอก พรึบพรับเลยออกดอกเรียกว่า ช้างตัวนี้ครับ นี่ครับดอกลักษณะดอกเป็นเช่นนี้นะเนี่ยดอก เรียกว่าเขาเรียกช้างกระนะครับ ถ้าเม็ดเนี่ยดูถ้าช้างกระดูอย่างไรนะครับ โดยมากนะครับ ปากของช้างกระเนี่ยครับ ก็จะเป็นสีออกม่วงๆแบบนี้นะปากสีม่วงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ บริเวณพื้นหลังของกลีบเนี่ย ก็จะเป็น จุดๆประเล็กๆนะครับ ถ้าหากว่า มองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะมีภาพอยู่ที่มุมจอด้านบนนะครับกระเล็กๆเป็นอย่างไรนะครับก็จะเป็นเม็ดกระทรายนะครับนี่เขาเรียกช้างกระนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ บางทีก็จะมี ประน้อยประมากประ เรียกว่า บางทีแทบจะมองไม่เจอประเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือช้างกระนะครับ เอาล่ะครับที่สำคัญตอนนี้หอมมากๆนะครับสวยแล้วก็หอมด้วยนะครับไม้ตระกูลนี้เป็นไม้ตระกูลที่น่าปลูกเลี้ยงมากนะครับเพราะว่า ถ้าปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะครับในบ้านเนี่ยหลังบ้านหน้าบ้านก็แล้วแต่นะครับ กลิ่นนี้ฟุ้งเลยครับช่วงเขาออกดอกถือว่าเป็นไม้หอมนะครับ เอาล่ะช้างกระไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันนะครับ กล้วยไม้ช้างเนี่ยครับหลังจากที่เราเจอเจ้าช้าง กระเนี่ยอยู่ในธรรมชาติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยวันดีคืนดีก็มีคนไปพบ ช้าง อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าพบช้างเผือกในป่าใหญ่ คำว่าพบช้างเผือกนี่ก็คือแบบ เหมือนเจอของดีนะเหมือน ผู้หญิงสาวสวยอยู่ในหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าช้างเผือกเหมือนกันนะก็ นอกเรื่องนอกราวนะไปดูช้างเผือกกันนะครับเดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะดูเจอแล้วครับอ้าวนี่แหละครับต้นนี้ครับช้างเผือก นี่ ทีนี้ ช้างเผือกนี่ครับ พอ ดอกเขาก็จะขาวบริสุทธิ์นะครับเป็นสีเรียกว่าขาวเลยนะครับ ทั้งกลีบดอกปากดอกนะครับขาวหมดอันนี้เขาเรียกช้างเผือกนะครับ แรกเริ่มเดิมทีก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วยังไม่พอครับต่อมา มีคนพบช้างนะครับ ช้างแดงนะครับ สมัยก่อนคนที่เจอช้างแดงเนี่ยแล้วมีช้างแดงในครอบครองต้นแรกๆนะ แลกรถกระบะได้1คันเลยเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องจริงแหละครับเพราะว่ามันไม่ใช่ช้างที่หากันง่ายๆนะครับก็ช้างแดงนะครับเดี๋ยวไปดูช้างแดงกันลักษณะของช้างแดงเป็นอย่างไรนะ อ้าวล่ะครับนี่ต้นนี้เลยนี่อยู่ข้างๆมิสเตอร์ชลนี่ครับ ช้างแดงครับ ดูอย่างไรว่าเป็นช้างแดงดูง่ายๆครับ ก็ ทั้งปากดอก ทั้งกลีบดอกนะฮะเขาแดง นี่คือช้างแดง ทีนี้ถามว่าบางท่านถามว่าเอ๊ะแล้ว ยังมีช้างอื่นๆอีกไหมมีครับ พอพบเจ้าสามช้างนี้แล้วในธรรมชาติเนี่ย ก็เรียกว่าเกิดการ ที่ผู้ปลูกเลี้ยงนะครับนำมาผสมพันธุ์ ไขว้กันไปไขว้กันมาบางคนไปผสมกับไม้ชนิดอื่นซึ่งมีสีสันที่แปลกตาออกไปนะครับลักษณะมันก็จะออกเป็นเหมือนกับสีสันที่แปลกตาขึ้นทุกทีนะครับซึ่ง พอ มีการผสมพันธุ์นะหลายๆครั้งเข้า นำ สีสันที่ได้เนี่ยมาทับกันไปทับกันมาให้บ่อยๆเข้ามันก็เกิดการนิ่งของสายพันธุ์นะครับเลยเกิดเป็นช้างสีสันแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานการพัฒนากล้วยไม้ของบ้านเรานะเก่งมากในเรื่องของพัฒนาให้สีสันมันแปลกตาออกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูช้างตัวอื่นกันบ้างอันนี้เป็นช้างที่เรียกว่าช้าง basic นะ basic ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น3ช้างเนี่ยที่เจอกันตั้งแต่อดีตเลยนะครับและเป็นที่กล่าวขานก็มาแข่งขันกันในเรื่องของขนาดดอกนะถ้าสวนไหนสมัยก่อนเนี่ยสวนไหนมีดอกใหญ่นะแล้วก็กลีบหนาที่เขาเรียกว่าช้าง 4N เนี่ยก็จะรักเป็นพิเศษเพราะว่านำไปเป็นพ่อแม่พันธุ์กล้วยไม้ในการผสมพันธุ์เนี่ยได้ดีมากๆนะครับซึ่งสวนนี้ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วก็เจ้าของสวนเนี่ยเก็บเอาไว้ยอดเสาเลยแสดงว่าเขารักมากๆนะครับแล้วก็เรียกว่าวันนี้ มันบานแล้วเดี๋ยวไปดูกันช้าง 4N เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการ ผสมพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์กันจนเป็นช้างสายพันธุ์แปลกๆออกมาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างไปดูครับ ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ที่เรียกว่าเป็นที่ฮือฮายุคหนึ่งสมัยหนึ่งครับหายากมากนะครับเป็นไม้รหัส MB นะครับพัฒนาสายพันธุ์ออกมานะครับกลายเป็นช้างสีชมพู เป็นเบอร์ต้นๆเลยข้อดีของเขาคืออะไร ช้างชมพูต้นนี้นะครับเป็นสีชมพูสวยงามนะครับ แล้วที่สำคัญคือ ข้อดีของเขาคือนี่ลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็นลำต้นลักษณะใบสั้นๆใบสวยๆน่ารักแบบนี้เรียกว่าเวลาเลี้ยงออกมามันดูสง่าเวลาออกดอกออกไปใช่ไหมสวยงามมากๆก็เรียกว่าไม้เบอร์นี้เนี่ยลูกไม้ที่ออกมาเนี่ยมีเท่าไรขายหมดนะครับเรียกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับปัจจุบันเนี่ยส่วนนี้ก็มีนะครับมีขายมีจำหน่ายนะครับเป็นช้าง ชมพูนะครับ เอาละ ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ เป็นช้าง เรียกว่าช้างส้มอ่ะนะ นี่พัฒนากันนะจนกลายเป็นสีสันแปลกๆตาแบบนี้เรียกว่าช้างส้มนะครับเป็นสีส้มเลยนะครับส่วนนี้ก็สีส้มแป๊ดจริงๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เรียกว่า ฮือฮาอีกเช่นเดียวกันนะครับพัฒนากันเอาไปดูต่อไปนะครับอ่ะลืมบอกไปช้างส้มนะครับก็เป็นลักษณะของสีส้มนะครับทั้งปากดอกทั้งกลีบดอกอันเนี้ยเขาเรียกช้างส้มข้อพึงสังเกตของลักษณะของใบช้างส้มมิสเตอร์ชลเคยบอกไปแล้วนะครับใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยลักษณะของใบเส้นทางเส้นของลายใบเนี่ยจะชัดเจนนะครับเนี่ยมีเส้นลายใบชัดเจนนะครับเรียกว่ามองเห็นเส้นก็ชัดเจนแล้วใบเนี่ยเขาจะเรียวยาวนะครับเป็นลักษณะเนี้ยไม่ อวบอ้วนหรือใหญ่ บึกบึนเหมือนกับช้างชนิดอื่นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ไขว้กันไปไขว้กันมาอีกเช่นเดิมแหละครับปรากฏว่าช้างส้มรุ่นหลังๆมาเนี่ยใบเริ่มสวยลักษณะจะเป็นใบช้างค่อมก็ยังมีนะครับก็เป็นเรื่อง ธรรมดาครับ เราเก่งเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์นะแล้วดูต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งครับ เป็น ช้างซึ่งเป็นแปลกมากๆนะปัจจุบันเนี่ย มิสเตอร์ชลให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ อาจจะดูแบบ เรียกว่า เป็นช้างที่ ผู้คนหลายๆคนเนี่ยในวงการกล้วยไม้เนี่ย ก็อาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง แต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยไม่ค่อยแพร่หลาย เป็นช้างสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะให้ดูอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวขึ้นภาพไปที่มุมจอ เหลืองจริงแล้วเป็นต้นที่เขารักมาก ดอกใหญ่มากๆนะ เรียกว่าดอกนี่แบบ ไม่เคยเจอช้างที่ไหน ดอกใหญ่เท่าช้างต้นนี้มาก่อนนะครับ ช้างเหลืองแต่ดอกใหญ่มากนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของสวนนี้เขานี่ครับช้างเหลืองนะครับ อันนี้ยังเหลืองไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวที่ไปดูที่ต้นที่ว่าเนี่ยที่ขึ้นภาพที่ให้ไว้ที่มุมจอเนี่ยเหลืองกว่านี้อีกหลายเท่านะครับ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ให้จบตรงนี้ก่อนนะครับ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่าพยายามรวบรวมช้าง หลายๆสายพันธุ์นะครับ มาให้พวกเราได้ชมกัน เพื่อ บางทีเนี่ย มิสเตอร์ชลไปพูดอะไรที่มันแบบ ช้างเผือกช้างกะช้างแดงช้างพายบางท่านเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่ามันหน้าตามันเป็นยังไง วันนี้มาชมกันจะๆนะครับ อ้าว แขวนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละ ตัวต่อไปครับก็เป็นช้างการ์ตูนนะครับ ช้างการ์ตูน ลักษณะของช้างการ์ตูนเนี่ยครับ นี่ครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะช้างการ์ตูนเป็นอย่างไรอ่ะดูกันจะๆดูกันชัดๆนะครับ ช้างการ์ตูนเนี่ยกลีบดอกของเขาเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะลายเหมือนปลาคาร์ฟนะครับ บาง เป็นดวงดวงพื้นขาวนะครับ แต่ว่ามีดวงปื้นๆสีม่วงๆเหมือนปลาคาร์ฟอันนี้คือที่พบเห็นปัจจุบันนี้ก็มีช้างการ์ตูนลวดลายแปลกตาออกไปเยอะแยะมากมาย ถ้าเอาเป็นว่าอย่างนี้ ถ้าพื้นขาวนะปากจะสีอะไรไม่รู้ แต่โดยมากเนี่ยปากจะสีม่วงนะครับ ถ้าพื้นขาวแล้วมีปื้นเป็นจุดจุดมากจุดน้อยเป็นจุดกลมๆนะครับ จุดเรียกว่าเป็นปื้นเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยช้างการ์ตูนครับ ซึ่ง ขอบอกนะหายากมากสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ราคาในแพงหูฉี่เลย ถ้าใครมีช้างการ์ตูน เมื่อประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหถือว่า แม่เป็นเงินครับ เป็นเงินสวนไหนมี เรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์ออกมาเป็นช้างการ์ตูน แต่ปัจจุบันสายพันธุ์นิ่งแล้วครับ พอเอาการ์ตูนมาผสมกับตัวเองเนี่ย หรือไปผสมการ์ตูนมันก็ออกมาเป็นการ์ตูนครับปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าสายพันธุ์นิ่งเป็นแบบนี้นะครับอ้าว ทีนี้ หลังจากตรงนี้นะครับพอเราพอได้รู้จักกับช้างเบสิกช้างแปลกๆมาบ้างแล้วเดี๋ยว ไปดูช้าง ซึ่ง สวนเขารักสวนเขาหวงแล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสจะเข้าไปดูเท่าไหร่นักเพราะเป็นพ่อแม่ของช้างนำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อ ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ครับเป็นของจริงครับช้างเหลืองเหมือนกันนะครับแต่เหลืองเหลืองจริงๆนะครับเป็นช้างเหลืองนะ ก็พัฒนาสายพันธุ์กันนะครับได้ของดีของแปลกวันนี้มิตรชนก็พามาชม และนี่ครับก็เป็นช้างพลายบูนะครับหาดูหาชมได้ยากมาก เรียกว่าออกดอกนี่พรึบพรับเลยดูกันใกล้ๆนะช้างพลายบู นี่ครับ โอ้โหบานสะพรั่ง สวยงามจริงๆ กอนี้กอหนึ่งนะครับดูครับ ออกดอกนี่แบบ เต็มที่เลยครับช้างพลายบู ก็เป็นลูกผสมช้างตัวใหม่ๆนะครับเป็นสีสันแปลกๆนะครับสี ซึ่งยังบานไม่เต็มที่ก็นำมาสู่สายตาแฟนๆนะครับปัจจุบันพัฒนาสายพันธุ์กันจนแบบนี้แหละเรียกว่าสีช็อกโกแลตเลยนะครับมีปะจุดสวยงามช่อยาวจริงๆนะครับ ก็จะมีหลายโทนสีนะครับเป็นส้มหลายสีเลยแต่ว่าก็คือเป็นช้างส้มนะครับนี่เป็นโทนสีเข้มนะครับ แล้วต้นนี้ก็จะเป็นช้างส้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าโทนสีก็จะออกไปทางเกือบๆจะเป็นชมพูแล้วนะครับแต่เขาคือช้างส้มนะครับ เป็นอีกตัวครับที่เป็นลักษณะของลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับสีนี่ขาวเนียนเลยนะครับแต่ว่าปากนี่จะอมม่วงหน่อยๆครับถือว่าเป็นลูกผสมใหม่ๆครับ นี่ก็แปลกดีนะครับเป็นสีครีมเลยนะครับ เรียกว่าวันนี้ มาชมกันคุ้มนะครับชมกันเต็มอิ่มนะครับก็ถือว่าเป็นลูกผสมช้างตัวใหม่ๆนะครับสีออกครีมครีมนะครับ เวลาออกดอกนี่ก็คือ ต้นนิดเดียวครับออกดอก2ช่อเลยนะครับ นี่ช้างต้นนี้ครับ ดอกนี่มโหฬารเลยใหญ่มากแล้ว เป็นช้างกระ นะครับ 4N ดอก 4N นี่ก็คือต้นนี้คือทำลูกมาได้ ดอกใหญ่มาก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมช้างที่เรียกว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ทำความรู้จักกันว่าช้างชนิดไหนเป็นอย่างไรพบกันใหม่ EP หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝาก